มั่นใจเลยว่าทุกท่านมากันด้วยหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ มากันด้วยจิตใจที่มีพลังกันเปี่ยมกล้าในการช่วยเหลือนะคะ เพื่อนมนุษย์นะคะในการดูแลพื้นที่ที่ กองพันทหารที่ห้านะคะตอนนี้ก็ ที่ร่วมงานในวันนี้นะคะ ในส่วนของกิจกรรมของเทศบาลเมืองเขารูปช้างท่านอาจจะ เห็นว่าช่วงนี้นะคะก็จะมีการฉีดวัคซีนนะคะให้กับสุนัขนะคะเป็น ในส่วนของโรงเรียนต่างๆนะคะในเทศบาลเมืองเขารูปช้างของเราก็ได้ร่วมกัน นะคะ มี เฟซบุ๊ก สวัสดีค่ะ เรายังไม่ทราบนะคะในส่วนของเรื่องของความหมายของจิตอาสานะคะ ซึ่งตรงนี้เราเป็นหน่วยงานถือว่าเราเป็นอีกหนึ่งหน่วยงานที่สนองนะคะ กิจกรรมของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งความหมายของจิตอาสาคือเราทำความกำจัดผักตบชวาคืนคลองใสนะคะให้กับคลองสำโรงด้วยนะคะ
ประธาน หัวหน้าส่วนราชการ ผู้เข้าร่วมโครงการทุกท่าน โครงการเฉลิมพระเกียรติ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ขอขอบพระคุณ ท่านนายกเทศมนตรีเมืองเขาลูกช้างเป็นอย่างสูง ที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการในวันนี้ดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ที่ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้แก่อาณาประชาราษฎร์โดยเฉพาะอย่างยิ่งการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเพื่อต่างๆในคลองสำโรงให้หมดสิ้นไป สาม เพื่อให้การระบายน้ำได้ดีและรวดเร็วตามแผนป้องกันและแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในเขตพื้นที่ภาคเอกชน บุคลากรของเทศบาลและประชาชนจิตอาสา เปิดโครงการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กิจกรรมกับ
หรือเป็นเดือน เนื่องจากผักตบชวาและวัชพืชในลำคลองสำโรงมีค่อนข้างมาก และคลองสำโรงแห่งนี้มีความยาวประมาณ ห้า กิโลนี้ การจัดทำโครงการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมพรรษา ยี่สิบ หกสิบแปด พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม
แสงทองส่องมา ให้ฟ้าต่างสดใส ใจ สาธุ พระพรองค์ราชินี
พร้อมกันยืนกันด้วยพลังแรงเอาแรงกันเลยทีเดียวนะคะสับลอกกันไปเรื่อยๆนะคะโอ้ก็คล้ายๆกับการชักเย่อเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะวันนี้ก็มาออกกำลัง
นะ อ่า
ว่าวันนี้ค่ะมาทำกิจกรรม
ฉันต้องลงไปในน้ำ
เนี่ยฉันจะต้องเตรียมชุดลงน้ำมาเลยนะคะ
ไม่นะคะวันนี้เราจะไม่ลงน้ำแต่เรามีอย่างที่บอกค่ะ
อ่าใช่ค่ะ ด้วยนวัตกรรมเนี่ยค่ะด้วยนะคะ
ใช่ เอาละค่ะนับสามเลยนะคะทุกท่านพร้อมกันนะคะสามสองหนึ่ง เอาเอาเอาไปเอาไปเอาไป
ซ้อมค่ะซ้อม
วันนี้เรามีการซักซ้อมกันอยู่นะคะ
ซ้อมนะคะต้องซ้อม
เอาอีกทีหนึ่งนะคะทุกท่านคะ
น้ำเต้าหู้ของเรานะคะเมื่อเช้า
มา พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้ว
อ่าตอนนี้นะคะเมื่อกี้ไม่ได้ซ้อมนะคะเสียทีไปแล้วนะคะไม่เป็นไรค่ะตรงนี้ไม่ถือว่าเราก็ถือ
ชักกันหลายรอบทุกครั้งค่ะไม่ใช่ชักรอบเดียว
อ่า อ่า
นะคะอย่างที่นำเรียนไปแล้วว่าในการชักรอกนะคะเราก็ชักรอกทีละหนึ่งหนึ่งครั้งค่ะสำหรับ กิจกรรมในวันนี้นะคะสำเร็จลุล่วงได้นะคะจากความร่วมมือของกรมชลประทานก็ในส่วนของกลุ่มพลังมวลชนของเทศบาลเมืองเขารูปช้างนะคะชมรมเขารูปช้างกลุ่มหนึ่งนะคะ
นกกาบบัว นกน้ำนะคะ
ชมรมจักรยานนะคะตัวแทนของกำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะ
อ่าท่านผอก็บอกแล้วว่าเดี๋ยวจะมีนกน้ำมา
หัวหน้าส่วนราชการ
ค่ะท่านผอก็ได้แจ้งมานะคะว่าจากสวนสัตว์นะคะว่าจะมีนกกาบบัวนะคะมีการสำรวจแปซิฟิกแปรรูปสัตว์น้ำบริษัทแมนเอโฟรเซนฟู้ดนะคะในส่วนของทัณฑสถาน
ค่ะ ค่ะบัวเป็นยังไง
ก็คือเนี่ยครับเอาเรื่องจากงานวิจัยปริญญาเอกของผมนะครับก็ตอนนี้ถ้าเราจะเห็นว่านกกาบบัวเนี่ยไปอยู่ที่บ่อน้ำเสียที่หาดใหญ่ที่ น้ำน้อยเทศบาลน้ำน้อยเทศบาลควนลังแล้วก็อีกอันก็คือที่บริเวณ
รวมหมู่ที่ห้าจุดนี้นะคะจะเป็นจุดเริ่มต้นที่เราจะได้เห็นนกกาบบัวนะคะบินมาหากินอยู่ในบริเวณนี้นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีเลยนะคะที่จะทำให้ระบบนิเวศของ
ถ้าเราเจอนกคล้ายๆนกกระยางแต่ปีกลายๆและที่คอดำๆแล้วก็อย่าไปทำอะไรเขานะครับเพราะว่าเป็นสัตว์ที่ใช้คำว่า เป็นการอยู่ร่วมกันเพื่อระบบนิเวศเขาจะมากินขยายทุกคนแล้วก็เขาทำเขาจะกินกับเพื่อนสัตว์ที่เป็นวัชพืชพวกหนูพวกต่างๆนะครับฉะนั้น ช่วยดูแลปกป้องเขาเป็นทรัพย์สินของท่านสวนสัตว์สงขลา
จะเห็นได้ว่าเจ้าหน้าที่นั้นทำงานกันอย่างแข็งขันเหน็ดเหนื่อยทุ่มเทพละกำลังกันอย่างเต็มที่เลยนะคะตัวถูกน้ำกันทุกคนเลยนะคะตอนนี้นะคะ ใช่ค่ะ
นี้นะคะของคนเป็นตัวแทนของ ช้างนะคะก็ขอขอบคุณนะคะคุณผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะที่มาร่วมกิจกรรมนะคะในนามชุมชนที่ท่านได้มาร่วมกันทำกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติในวันนี้นะคะเราทุกคนขอให้ทุกท่านนะคะเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ เราจะได้โอกาสดีๆนะคะมาร่วมกันทำกิจกรรมร่วมกัน
ย้อนอ่ะ
วันนี้เราสามคนนะคะก็ต้องขอปิด
มันนำย้อน
มันก็ไม่ย่อยบนนู้นอยู่ไหม
พิธีในวันนี้นะคะเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
ย่อยแบบนี้เดี๋ยวไล่ข้าง
เดี๋ยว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 
ระวังอย่าทุบกันดื้อ
ฮัลโหล
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปกระพุ้นกันเลยครับ
ช่วยปล่อยข้างให้มาที่ตามันมันรับ